สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาเจอกับ Poona ยู เอส เอ กันอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้มาไลฟ์สดนะคะ ปูนาจะมา ทักทายกับเพื่อนๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็เป็น เย็นวันศุกร์นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะคะ ที่ทางตอนเหนือของรัฐฟลอริดานะคะ ก็มาทักมาทายนะคะหน้าผากเหลี่ยมม่งม่งพี่น้อง อันนี้ หน้าสวยใสด้วย วิธีธรรมชาติเด้อพี่น้องจ๋าสวยใสจากวิธีธรรมชาติโอ้กับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าพากันอยู่ใส่นอมาทักมาทายกันนะคะจาก ตอนเย็นอุ้ยฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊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 บอยู่หลังนนฟ้าแลบได้เห็นไหมฟ้าแลบแป๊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 บ ฟ้าแลบพี่น้องจ๋า ก็มื้อนี้นะคะพี่น้องพี่น้องจ๋าปูนาก็ ก็มาทักมาทายกันนะคะ มาทักมาทายเพื่อนๆกันนะคะ คือ ปูนาอยากจะมา บอกนะคะ เกี่ยวกับ สาวๆที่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  จะให้ปูนาสมัครไอ เว็บหาคู่ให้พี่น้องจ๋าปูนาก็พยายามบอกไปนะให้เขียนประวัติส่วนตัวนะคะ แล้วก็ให้เขียน ชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดจังหวัดรหัสไปรษณีย์แล้วก็ เกี่ยวกับอาชีพอะไร เป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไงนะคะ แล้วก็เป็นคนอชอบ ผู้ชายแบบไหนอายุเท่าไหร่ ถึงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พ่อชอบผู้ชายแบบไหนประเทศไหนไอประเภทไหนนะคะ ก็อยากจะบอกให้ให้รายละเอียดมาพี่น้อง เพราะว่าเวลาปูนาสมัครให้นี่มัน เวลาจะสมัครหรือเวลาจะกรอกเนี่ยมันเอ่อ มันบ่ครบพี่น้องมันต้องไปล่อถ่านะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าคนมันก็เข้าคิวหลายจ้ะมันต่อเข้าคิวหลายเวลาสมัครเทื่อนี่อ่ะมันก็ เวลาจะสมัครไปน้องก็จะไปค้างอยู่เครื่องทางนะคะ เพราะว่ามันมันเฮ็ดบ่เรียบร้อยพี่น้อง ไอ้คำถามที่ปูนาบอกว่าให้ให้ให้ไอ้ส่งมาให้นะมัน คืออีกอย่างบางคนก็บอกว่าให้ไปดาวน์โหลด Skype ก็ไปพอไปดาวน์โหลดพี่น้อง บางคนอีเมลก็ไม่ถูกนะคะ บางคนก็ บางวันเดือนปีเกิดก็ไม่ละเอียด แล้วก็รหัสไปรษณีย์จังหวัดนี่สำคัญมากพี่น้องเพราะว่าถ้ามันถ้ามันไม่ครบเนี่ยมันกรอกไม่ได้นะคะไอ้เกี่ยวกับไอ้เข้าไปในเว็บนะคะ เวลากรอกรายละเอียดเวลา สมัครเข้าไปพี่น้องอยากจะบอกนะคะ เพราะว่า เวลาปูน่าจะสมัครเทือนี่นะคะ ถ้าไอ ประวัติหรืออะไรไม่เรียบร้อยนี่มันมันสมัครไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะไปหยุดชะงักมันจะเสียเวลานะคะ ก็อยากจะมาบอกนะคะ ว่าให้เวลาปูนาส่งว่าให้ทำอะไรให้พยายามนะพี่น้องจ๋าให้พยายามไปเขียนรายละเอียดให้ให้ครบนะคะ เพราะว่าเวลาสมัครนี่มันจะได้แบบว่า สมัครง่ายนะคะ มันจะได้ง่ายต่อ ต่อตัวแล้วก็ประหยัดเวลาไม่ต้องใช้เวลานานนะคะโอ้ยมือนี่พี่น้องหัวหัวเหลี่ยมมงมงปื้ยพี่น้องหัวข่อยเหลี่ยมมงมง เลิศสแมนแตนและวิธีธรรมชาตินี่ผิวพรรณนี่โอ้โหขอบอกเลยนะคะ นี่สวยจากธรรมชาตินะนี่จะมันสวยหรือว่าสวยหย่องจากของเองนะพี่น้องก็อย่าลืมนะคะ ฝากนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากจะให้ปูนาสมัครให้นะพี่น้องนะคะเวลาปูนาส่งรายละเอียดไปก็ไปเขียนมาให้ครบนะคะเพื่อจะได้ทำการสมัครเสร็จรวดเร็วนะคะไม่ต้องรอค้างคานะคะอุ้ยสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออ่านหน่อยกับตีลงไออุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไอ้กล้องนี้กลับหน้ากลับหลังไหมคะเนี่ยกลับหน้ากลับหลังไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูหน่อยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เอ๊ะทำไมมันไม่เข้ามาตรงนี้โอเคตอนนี้ อืมฮึ เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นเดี๋ยวนั้นมันไม่ขึ้น ไลฟ์สดมันไม่ขึ้นเลย ปูนาไลฟ์สดนะคะ My Channel นะคะ เอออยู่ไหนล่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะคุณพี่อิมสวัสดีค่ะวันนี้มาทันนะเนี่ยวันนี้มาทันโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทันนะเนี่ยวันนี้มาทัน
โอ้
โอ้เห็นแล้ว
กล้องกลับหน้ากลับหลังเหรอคะเนี่ย
นะเนี่ยวันนี้มาทันโอ้เห็นแล้ว
กล้องกลับหน้ากลับหลังเหรอคะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กล้องกลับหัว
กล้องกับหัว
โทษทีกล้องกลับหัว
โทษทีกล้องกับหัว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่อิ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่อิสวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้ดีใจมาไลฟ์สด
โอ้โหวันนี้ดีใจมาไลฟ์สด
สวัสดีค่ะคุณธนการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธนการสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะภาษาไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าไป
ไม่เป็นไรค่ะภาษาไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าไป
อย่าไปกลัวนะคะ ไม่ต้องไปกลัวนะคะ
อย่าไปกลัวนะคะไม่ต้องไปกลัวนะคะ
เรื่องภาษามันเป็นเรื่อง อ่าที่หลังขอให้เราใจสู้นะคะไม่ต้องไปกลัว <laughs> เมื่อกี้หัวกับหัวกับท้ายกับหลังก็ไม่บอกหน่อย <laughs> ตีลังกาจะได้ตีลังกาแบบนี้เลย <laughs> ก็นะคะมาทักมาทายกันจะอยู่ไม่นานนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณสามีกำลังเดินทางกลับบ้านเดี๋ยวต้องเอ่อเตรียมตัวไปอาบน้ำอาบน้ำรอสามีกลับบ้านนะคะก็บอกตอนนี้เขาใกล้จะถึงบ้านแล้วนะก็ปูนาก็อยากจะเพียงมาไลฟ์นะคะอยากจะบอกนะคะว่า คนที่ต้องการจะสมัครนะคะก็พยายามกรอกนะคะประวัติส่วนตัวนะคะทุกอย่างให้เรียบร้อยอุ้ยไฟแลบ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 แป๊บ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 ไฟแลบอยู่ข้างหลังน่ากลัวมากก็บอกพายุจะเข้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พายุจะเข้าอีกลูกแล้วบ้านเมืองนี้เข้าบ่อยมากเลยคือพายุนะคะ เอ่อก็ อยากจะบอกทุกคนนะคะ ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะให้ปูนาสมัครนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมไปดาวน์โหลด Skype นะคะ Skype นี่สำคัญมากไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ อีเมลเนี่ยสำคัญมากนะอู้ฟ้าแลบน่ากลัวมากเลย ก็นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เดี๋ยวเจอกันเจอกันอีกนะคะเพราะว่าปูนาต้องรีบไปอาบน้ำ <laughs> สามีกำลังเดินทางนะ <laughs> ต้องเวลาสามีมาต้องเอาใจหน่อย ต้องเอาใจสามีหน่อยเพราะว่าถ้าไม่เอาใจเดี๋ยว มันจะไม่ค่อยคล่อง <laughs> แต่เอาใจหน่อยนี่โอ้โหคล่องนะ <laughs> การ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 ที่เราจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้คล่องมันต้องเอาใจแล้วก็ ดูแลเขาเป็นอย่างดี เพราะว่าเรามีหน้าที่อยู่บ้านเฉยๆเขาเป็นคนทำงานหาเลี้ยงเราต้องเอาใจหน่อย <laughs> ต้องต้องทำเสน่ห์นะคะต้องทำเสน่ห์นะคะเอาให้อยู่หมัดนะคะก็นะคะสำหรับวันนี้โอ้เดี๋ยวดูนะ โอ้ยขอบคุณ ก็ขอบคุณมากนะคะคุณพี่อิ่มนะคะให้กำลังใจน้องมาตลอดนะคะขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆทุกคลิปนะคะเวลาลงไปนี่โอ้โหน่ารักมากให้กำลังใจตลอดเลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันทุกคนนะคะดูแลคนรอบข้างนะคะ สู้ๆกันไปด้วยกันนะคะเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดให้ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะโอเคค่ะขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะจุ๊บๆนะคะ สวัสดีนะคะคุณพี่อิ่มสวัสดีค่ะคุณ ชนะการสวัสดีสวัสดีสวัสดีนะคะสวัสดีมากๆนะคะ โอ้ bye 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 นะคะ bye เดี๋ยวเจอกัน bye นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ